สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโออีกแล้วนะครับ คือผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศในการเล่น Roblox กันเนาะก็คือ เปลี่ยนมาเล่น map อะไรที่แปลกๆกันบ้างนะครับ อย่างเช่น map Rider World นั่นเองนะครับมายินดีต้อนรับเลย เป็น map ของลุงพียูทูบเบอร์ชื่อดังของประเทศไทยนั่นเองนะครับ หลายๆคนนะครับก็น่าจะรู้จักกับลุงพีเป็นอย่างดีอยู่แล้วเนาะโอเคก็ใครที่เป็น FC ลุงพีนะครับก็สามารถที่จะมาเล่น map เขาได้เนาะเป็นการสนับสนุนไปอีกหนึ่งทางนั่นเองนะครับ โอเคก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายระบบการเล่นคร่าวๆให้กับทุกคนนั่นเองเนาะเอาที่เท่าที่ได้แล้วกัน แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรใดๆเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าขาดเหลือตรงไหนที่ผมไม่ได้อธิบายไปเนี่ยต้องขอโทษด้วยจริงๆ เพราะว่า โหถ้าอธิบายละเอียดเนี่ยทุกคนคงเบื่อแน่นอนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาเล่นเอง แล้วจะติดใจนะครับ <laughs> ลองมาเล่นเอง เชื่อผม ถ้าทุกคนดูแล้วไม่เล่นเนี่ยยังไงก็ไม่เข้าใจนะครับ ถ้ามาเล่นเองแป๊บเดียวแน่นอนครับ เข้าใจเลย โอเคครับ ก็ เข้าเกมมานะครับ ทุกคนเราก็จะได้เป็นตัวละครแบบนี้เลย เราจะได้เข็มขัดดีเคทมาเลยนะครับ นี่เห็นไหม อ่ะเรามาแปลงร่างกันครับ โดยการกดตัว H นะครับ นี่คาเมนไรโดดีเคท โคตรเท่ครับทุกคนดู ตัวละครครับ คือแบบ โมเดลนี่โอเคเลย คือแบบเท่เท่เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะมา บอกวิธีการตีนะครับ คือให้เราเนี่ยกดไปที่ตัวหมัดนะครับ หรือถ้าใครเล่นใน PC นะครับ ก็กดไปที่เลข1ปั๊บแล้วก็กดตีได้เลยครับ แล้วก็คลิกขวาเป็นการยิงครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็สังเกตที่ขวาล่างของจอนะครับ มันจะมี ERCV อันนี้เนี่ยก็คือตัวเลข skill นั่นเอง ไม่ใช่ตัวเลขสิ เป็นตัวอักษรนะครับในการกด skill แล้วก็สังเกตไหมครับ มันจะมีเลข 5 เลข 10 เลข 50 อันเนี้ยก็คือค่า stamina ที่เราต้องใช้ในการใช้ skill นั่นเองนะครับ ก็ค่า stamina นะครับ ก็ดูที่ทางด้านซ้ายบนของจอนะครับ มันจะมีเลือดอยู่ข้างบน อันข้างล่างเนี่ยจะเป็น stamina นั่นเอง มาครับ เดี๋ยวผมจะกด skill ให้ดู อ่ะ อันนี้ skill แรกนะครับ นี่อะไรประมาณนี้ skill 2แล้วก็ skill ที่ 3 อันนี้จะเป็นของ DK นะครับ แล้วก็ ulti ครับ นี่เป็นไง โคตรเท่ บอกเลย แล้วก็กด F นะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน นี่เลยครับ แล้วก็กด Z นะครับ อันนี้เนี่ยในกรณีที่ stamina หมด เห็นไหม stamina จะเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่มทั้งเลือด แล้วก็ stamina ของเราเลย แล้วก็สังเกตนะครับ ทางด้านขวาล่างของจอเนี่ยมันจะมีหน้าต่างตัวละครอยู่ อันนี้เนี่ยจะเป็นกิมมิคเล็กๆนะครับ บางทีมันก็นั่งพัก หรือบางทีเนี่ยมันก็อาจจะนอนเลยก็ได้นะครับ บางตัวก็ไม่เหมือนกันนะทุกคนแอนิเมชันมันจะแตกต่างกันไปนะครับ เห็นไหม กลายเป็นนอนละ อะไรประมาณนี้กิมมิคเล็กๆน้อยๆก็เท่ไปอีกแบบนะครับ โอเค แล้ว map นี้นะครับจะมีการ์ดไรเดอร์นะครับ ใครที่เคยดูซีรีส์ของ Decade เนี่ย มันจะมีการ์ดไรเดอร์ใช่ไหม ในการที่เราจะแปลงร่างเป็นไรเดอร์ตัวอื่นได้นะครับ เราเนี่ยก็จะต้องมีการ์ดของไรเดอร์ตัวนั้นๆก่อน โดยการกด T ขึ้นมาครับ ตัว T เนี่ยจะเป็นการเช็คนะครับว่าใน deck ของเราเนี่ยมีไรเดอร์ตัวไหนที่เราสามารถแปลงร่างได้บ้าง Smart World นะครับ ผมจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นโลกไป ก็คือโลก Mirror World ก็คือจะเป็นซีรีส์ริวคิทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ Smart World ก็จะเป็นไฟซึ่งมันเพิ่งมานะครับ เลยมีแค่ 2 ตัวละครเท่านั้น อ่ะ แล้วก็ Mirror World ครับ อันตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นไรเดอร์ของ Mirror World ทั้งหมดเลยนะครับ ซีรีส์ริวคิมีทุกตัวแน่นอนนะครับ แล้วก็มีทุกร่างด้วยเหมือนกัน นี่ คือวิธีในการได้การ์ดมาเนี่ย เดี๋ยวผมสอนอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมแปลงเป็นริวคิให้ดูครับ นี่เห็นไหมเป็นไง ดูอย่างเท่ทุกคน แล้วก็ไอตัว Z เนี่ยท่ามันก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ในการพักเพิ่มเลือด นี่ริวคิก็จะเป็นแบบนี้ แต่ละตัวไม่เหมือนกันจริงๆครับทุกคน ก็เป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็มีตัว B ด้วยครับ ในการขับรถมอไซค์ นี่มอไซค์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นซีรีส์ด้วยเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูครับ มอไซค์ Decade ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เห็นไหม ถ้าเราแปลงเป็นริวคินะครับ ก็จะเป็นมอไซค์ของริวคิ บางตัวเนี่ยก็จะมีแอนิเมชันการบินเป็นของตัวเองด้วย แล้วก็ถ้าเป็นโลกไฟนะครับ ก็จะเป็นมอไซค์ของไฟเลยด้วยเหมือนกัน แล้วก็พวกตัว special นะครับ อันนี้จะเป็นตัว limited ทุกคน คือตอนนี้เนี่ย map ลุงเปิดฟรีแล้วนะครับ ส่วนใครที่มาตอนที่ซื้อ map ลุงพีมาเล่นเนี่ยเขาก็จะให้พวกตัวละครพวกนี้ครับมา เพื่อเป็นการแบบเป็นตัว limited อ่ะ คนที่มาทีหลังเนี่ยไม่สามารถหาได้แล้วนะครับ จะต้องรออีเวนต์ต่อๆไปเนาะ อาจจะมีเสียงนกหน่อยนะทุกคน <laughs> นี่แหละสาเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากอัดคลิปนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมแปลงเป็นชินก็แล้วกัน นี่ชินนะครับ หนังเพิ่งออกโรงไปหมาดๆนี่ skill Z ครับ เห็นไหมพักเลือดเนี่ยท่าทางก็จะไม่เหมือนกัน มอไซค์เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามซีรีส์นะครับ นี่เห็นไหม จะมีมอไซค์เป็นของตัวเองหมดเลย แต่ว่ามอไซค์เนี่ยจะต้องทำเอานะทุกคน แต่เดี๋ยวผมสอนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับเด็ก ต่อไปนะครับก็จะเป็นหน้าเมนู โดยการที่ให้เรานะครับเอาเมาส์มาคลิกที่ตรงนี้ นี่ตรงหน้าตัวละครดีเคทครับ กดเข้าไป มันก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับ ทุกคน นี่เห็นไหม จะมีหลายอย่างเลยนะครับ มีเครื่องประดับนะครับ มีเข็มขัด มีหัว มีปืน มีกล้อง มีอะไรพวกนี้ครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างในการเปิดกล่องนะทุกคน ไอ้พวกไอเทมที่เปิดแล้วลุ้นเนี่ย มันจะอยู่หน้าต่างนี้หมดเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่บอกว่า ของที่เราใช้ในการทำไรเดอร์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของ craft ต่างๆเนาะ อันนี้เนี่ยจะเป็นของสวมใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนดูว่าของสวมใส่ในเกมนี้มีเยอะขนาดไหน ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับว่าเล่นแล้วจะเบื่อ ไม่เบื่อแน่นอนทุกคน ผมเล่นมา โห ตั้งแต่ map ยังไม่เปิดฟรีอะจนตอนนี้ผมยังมีของไม่ครบเลยนะครับ เนี่ยดูดิ ของที่เราต้องตามหาเนี่ยเยอะมากครับ แล้ววิธีในการทำก็มีทั้งง่ายแล้วก็ยาก อะไรประมาณนี้ มาถึงหน้าใส่โค้ดกันบ้างครับ นี่ ตรงนี้เลย redeem ครับ เอาโค้ดมากรอกแล้วก็กด redeem เราจะได้เป็น gem มานะทุกคน นี่ครับ gem ตรงนี้ gem อันนี้สามารถเอาไปแลกของรางวัลได้ แล้วก็ quest ครับ ตรงนี้กดเข้าไปครับ ถ้าเรารับ quest มาเนี่ย มันจะมีรายละเอียด quest บอกว่าให้เราไปทำอะไรเนาะ อะไรประมาณนี้แล้วกัน ต่อไปนะครับ ทุกคนก็จะเป็นรูปบ้านตรงนี้ รูปบ้านนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ย มันก็จะพาเราไปยิม ในยิมนะครับ ก็จะมีตัวรับ quest นะครับ นี่ quest นี้ผมแนะนำว่าให้ทำทุกวัน คือมันจะมีของรางวัลให้เราเยอะมากเลยทุกคน แต่ว่าผมทำไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวผมมาทำรายละเอียดอีกทีหนึ่งสำหรับ quest นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลังเก็บของ ก็จะมีไอเทมพวกนี้นะครับ เราต้องเอามาฝากนะทุกคน ถ้าเราไม่ฝากเนี่ยออกเกมหายนะครับ แล้วก็นี่จะมีไอตัวพวกแบบเอา gem มาแลกนะครับ ให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ craft ของต่างๆ นี่อย่างเช่นการ craft เข็มขัดนะครับ craft การ์ด แล้วก็ craft พวกอุปกรณ์ต่างๆ ขายก็ได้ครับ แล้วก็มีผ้าพันคอที่ผมใส่อยู่ นี่แล้วก็ อะไรประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆ แนะนำว่าให้มาเล่นเองครับทุกคนจะได้เข้าใจ ไอตัวนี้นี่คือเอา gem มาแลกของรางวัลครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับจะมีอัลเฟนอกด้วยโดยการกลับไปร่างมนุษย์นะครับ แล้วก็กดตัว Y ครับ นี่ แปลงร่างเป็นอัลเฟนอก นี่อะไรประมาณนี้อัลเฟนอกเนี่ยก็ต้องใช้ gem นะครับในการสุ่มครั้งละ3 gem แต่เดี๋ยวผมมาลงรายละเอียดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันเยอะมากครับทุกคนรายละเอียด แล้วก็ติดติดกันนะครับทุกคนครับก็จะเป็นตัวนี้เลยไอ้ปุ่มนี้นะครับเป็นการเปิดหัวแดง ซึ่งเปิดทำไมครับ เปิดไว้มันจะทำให้ตัวละครเราตีแรงขึ้นครับ นี่ แต่ว่ามันก็จะอันตรายนะทุกคน อันตรายตรงที่ถ้ามีคนอื่นนะครับมาเจอเราเปิดหัวแดงเนี่ยแล้วเขาเปิดแล้วเขา PVP กับเราเรามีสิทธิ์ตายได้ครับ ก็แนะนำว่าให้ดูนะครับว่าโล่งหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่มีใครอยู่ก็เปิดเลยครับหัวแดงมันจะตีแรงขึ้นเนาะ แล้วก็ปิดไปครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีโมจิเฉยๆครับไม่มีอะไร ประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็ผมจะบอกอย่างหนึ่งครับทุกคนก็คือตัวละครในเกมนี้นะครับ อาจจะสงสัยว่าพี่ครับตัวนั้นโหดไหมตัวนี้โหดไหมใช่ไหมผมจะบอกว่าตัวที่โหดคือตัวที่เรามีเข็มขัดครับ นี่เข็มขัดพวกนี้เลยเข็มขัดริวงะอะไรอย่างนี้มันก็จะมีระดับต่างๆเนาะมีตั้งแต่ common นะครับมาจนถึงแบบพวก Epic Legendary Exotic อะไรพวกนี้เลย ประมาณนี้ อย่างเช่นนะครับคือ ดีเคทเนี่ยมันกากนะทุกคนบอกตรงว่ามันกากมากครับทั้ง เลือดน้อยแล้วก็ ตีเบาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดไอเทมที่ผมใส่อยู่ทุกอย่าง ถอดออกหมดเลยครับมา เนี่ยครับทุกคนผมไม่ได้ใส่อะไรไว้เลยนะคือดีเคทมันกากมากผ้าพันคอมันก็ไม่ได้บวกอะไรนะครับแฟชั่นเฉยๆเนี่ยดูดิตีทีละ90เลือด200 stamina 100เดียวใช่ปะ แต่ถ้ากลับกันนะครับผมมีเครื่องประดับของมันเนี่ยครบเลยครับ เข็มขัดกล้องครับแล้วก็ใส่ปืนเข้าไปด้วย นี่ครบเซตเลย ทุกคนดูจากเลือดเท่าไหร่กลายเป็น700นะครับแล้วก็ stamina 150เดี๋ยวเรามาดู damage กันครับ เนี่ยทุกคนดูดิจากตีหลักสิบอะตอนเนี้ยตีเกือบ500ครับ <laughs> ผมบอกเลยว่า ตัวที่จะโหดได้ขึ้นอยู่กับเรามีเข็มขัดแล้วก็เครื่องประดับของมันหรือเปล่านะครับ ถ้าตัวเราโหดมากเลยแบบริวงะก็ได้มังกรดำครับทุกคน อ่ะ มังกรดำนี่ก็ ถือว่าโหดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลงให้ดู มังกรดำ อ่ะนี่ครับริวงะใช่ไหม ผมไม่ใส่อะไรเลย อ่ะก็คือผมไม่มี item อะไรที่เกี่ยวกับตัวละครมันเลยนะครับนี่ผมถอดหมดแล้วเนาะ เรามาดู damage กันครับทุกคน อ่ะ damage ประมาณ90 100เลือด300ใช่ไหมครับแล้วก็ stamina 100เดียว ผมมีเข็มขัดของมันอยู่ใส่เลยครับ ป๊าบ แล้วก็ ใส่เครื่องประดับอย่างอื่นด้วยอ่ะ มีอะไรก็ใส่ไปนะครับที่มันเกี่ยวกับริวงะอันนี้ผมก็จะใส่เป็นปืนดีเคทกันแล้วกันเนาะบางอันเนี่ยมันสามารถใส่แทนกันได้นะทุกคนไม่จำเป็นต้องใส่ของตัวมันอย่างเดียวแต่หลักๆเนี่ยให้โฟกัสที่เข็มขัดของมันครับยังไงก็สำคัญ จากหลักร้อยใช่ไหมทุกคน90 101มาดูครับตีเท่าไหร่200เกือบ300เห็นปะ300กว่า แล้วก็นี่ skill ก็แรงขึ้นนะครับ เห็นไหม เป็นไง แรงขึ้นเยอะครับ ผมจะบอกเลยตัวโหดแต่ไม่มีเครื่องประดับกากครับแต่ถ้าตัวกากมีเครื่องประดับโหดยังไงผมแนะนำว่าให้เล่นตัวที่มีเครื่องประดับ ดีกว่าครับยังไงก็ดีกว่าแน่นอนดีกว่าตัวโหดแล้วไม่มีเครื่องประดับเนาะแล้วก็ในเกมนี้นะครับจะมีระบบการลง dungeon เพื่อไปหาของมี ระบบตีบอสมีแบบเยอะแยะมากมายเลยครับบางตัวนะครับทุกคนมันก็มีเงื่อนไขในการใส่ไอเทมด้วยอย่างเช่นผมใส่เข็มขัดริวงะนะครับแล้วถ้าผมมีโทเทมด้วยโทเทมก็คือไอเทม อาวุธของตัวละครนั้นๆนะครับอย่างเช่น มังกรนี่ผมจะใส่อันนี้นะครับอันนี้คือเซตริวงะเลยเวลาเรากดมอไซค์นะครับมันก็จะมีแอนิเมชันเป็นของตัวเอง นี่ริวงะมันก็จะบินอย่างนี้เลย เท่ๆนะครับ แล้วก็นี่ผมจะมาอธิบายเรื่องเลเวลครับ เลเวลในเกมนี้นะครับทุกคนเราจะได้ EP จากการตี1ครั้งนะครับ ผมจะบอกยังไงดีอะ อย่างเช่นเราเลเวล1ใช่ไหมถ้าเราตี1ครั้ง EP เราก็จะเด้ง1ที ตี10ที EP เด้ง10ครั้งนะครับแล้วก็ เราห้ามไปฟาร์มตัวละครที่มีเลเวลเยอะกว่าเราให้มีเลเวลเท่ากับเราหรือน้อยกว่าเรานะครับ EXP มันถึงจะขึ้นเยอะ ถ้าเราไปฟาร์มแบบเวล1แล้วไปตีตัวเวล7เนี่ย ยังไง EXP มันก็ขึ้นแค่ทีละ1 1อ่ะคือ1แต้มอ่ะทุกคน แต่ถ้าฟาร์มเลเวล ตัวละครที่มีเลเวลเท่าเราหรือต่ำกว่าเรานะครับมันจะขึ้นทีเป็น100เลยครับคือเยอะมาก แล้วก็ในเกมนี้นะครับมันจะมี quest ให้รับแต่ว่า quest เนี่ยมันไม่ได้ให้เวลนะทุกคนมันให้แต่เงินนะครับก็ถ้าเป็นสไตล์ผมไม่เคยรับเลยครับเสียเวลา เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะ แล้วก็ผมจะบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไรเดอร์ตัวไหนนะครับที่ไม่ได้มี skill ที่ทำ damage แบบหลายฮิตเนี่ย ผมแนะนำให้ตีธรรมดาครับ เนี่ยตีอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆ มันจะได้ EP ดีกว่าครับ คือเราไม่ได้เน้นให้มอนเนี่ยมันตาย เราเน้นตีมอนให้ได้จำนวนฮิตที่เยอะที่สุดนะครับ ถ้ามอนตายเนี่ย อ่ะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยทุกคน ผมตีทีเดียวเนี่ย ผมตีไม่กี่ทีอะ มอนตายแล้วอะผมก็ได้ EP ทีละหน่อย ทีละนิด ทีละนิด แต่ถ้าเราตีมอนตัวนั้นให้ได้นานที่สุดเนี่ย EP มันจะได้เรื่อยๆเลยครับ ปุ๊บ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  มันจะเสียเวลาในการรอมอนเกิดเนี่ยน้อยลง อีกอย่างหนึ่งนะทุกคน ถ้าเราฟาร์มแล้วเลเวลไม่ขึ้นเนี่ย ให้เราหามอนที่มีเลเวลเยอะกว่าเราให้ได้นะครับ เพราะเลเวลมันจะตันแค่นั้น คือบริเวณนี้นะครับ มันจะสามารถฟาร์มได้ถึงเลเวล 16 ทุกคน ถ้าเลเวล 16 ตีแล้ว EP ไม่ขึ้นเนี่ยต้องย้ายแล้วนะครับ เราไม่สามารถฟาร์มตัวเดิมจนเลเวล 80 ได้ เราจะต้องย้ายไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนวิธีในการ เวลของผมเนี่ย สไตล์ของผมเดี๋ยวผมมาสอนอีกทีหนึ่ง เพราะว่า มันรายละเอียดเยอะจริงทุกคน map เนี้ย สอนคลิปเดียวไม่หมดจริงๆนะครับ เทคนิคมีเยอะมาก อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ขนาดส่วนหนึ่งเนี่ยผมยังอัดคลิปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอะทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ถ้าทุกคนสงสัยเรื่องอะไร หรือว่าอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย